สิบ อันดับยอดขายรถยนต์ในไทย รถจีนโตพุ่ง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ Revo แรงต่อเนื่อง คว่ำ D-Max ได้ในช่วงท้ายปี สนับสนุนโดย เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนให้เลือก จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือจะซื้อไปขายก็ดี การประมูลไม่ยุ่งยาก แนะนำที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล เข้าสู่โค้งสุดท้ายของปีสำหรับตลาดรถยนต์ในเมืองไทย โดยตลอด สิบ เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ้างอิงข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจ ตลาดเมืองไทยมียอดขายรถยนต์รวมไปแล้วทั้งสิ้น หกแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยห้า คัน เติบโตกว่าช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยแบ่งเป็นยอดขายจากรถยนต์นั่ง สองแสนสองหมื่นหนึ่งร้อยแปด คัน เพิ่มขึ้น สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ และรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน เพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าบางค่ายจะมียอดลดลง แต่ภาพรวมของตลาดนั้นยังถือว่าเติบโต โดย สิบ อันดับยอดขายรถยนต์ในไทยที่ขายดีที่สุดตลอด สิบ เดือนที่ผ่านมานั้นมีดังนี้ อันดับที่หนึ่ง Toyota ทำยอดขายตลอด สิบ เดือนที่ผ่านมาได้ สองแสนสามหมื่นสี่พันห้าสิบแปด คัน เพิ่มขึ้น ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ครองส่วนแบ่งการตลาดที่ สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สอง Isuzu ทำยอดขายได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบสี่ คัน เพิ่มขึ้น ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครองส่วนแบ่งตลาด ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และอันดับที่สาม Honda ทำยอดขายได้ หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คัน ลดลงจากปีก่อน หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครองส่วนแบ่งตลาด เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับอื่นๆได้แก่ Mitsubishi ทำยอดขายได้ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสอง คัน เพิ่มขึ้น สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครองส่วนแบ่งตลาด หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Ford ทำยอดขายได้ สามหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง คัน เพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครองส่วนแบ่งตลาด สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ Mazda ทำยอดขายได้ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย คัน เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ครองส่วนแบ่งตลาด สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ็ม จี ทำยอดขายได้ สองหมื่นสองพันหกร้อยหก คัน ลดลง หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครองส่วนแบ่งตลาดที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นิสสันทำยอดขายได้ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม คัน ลดลง ยี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครองส่วนแบ่งตลาด สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Suzuki ทำยอดขายได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ คัน เพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครองส่วนแบ่งตลาด สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ Great Wall Motor ทำยอดขายได้ เก้าพันหนึ่งร้อยห้า คัน เพิ่มขึ้น สี่ร้อยสี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครองส่วนแบ่งตลาดที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อแยกยอดขายรถยนต์แต่ละค่ายออกมาแล้วจะเห็นได้ว่ามีเพียงบางค่ายเท่านั้นที่สามารถทำยอดขายเติบโตได้ ขณะที่บางค่ายมียอดขายลดลง โดยเฉพาะนิสสันที่มียอดขายลดฮวบไปมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ค่ายยานยนต์น้องใหม่จากจีนอย่าง Great Wall Motor สามารถทำยอดขายโตพุ่งขึ้นมามากถึง สี่ร้อยสี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยตัวเลขการเติบโตดังกล่าวนั้น ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากเมื่อปีที่แล้วเป็นการเปิดตัวจำหน่ายรถยนต์ของ Great Wall Motor เป็นครั้งแรก ซึ่งสามารถทยอยส่งมอบรถให้กับลูกค้าได้ในครึ่งหลังของปี จึงทำให้ยอดขายในปีที่ผ่านมานั้นมีเพียงครึ่งปี ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ายเดินหน้าเต็มกำลังสำหรับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ทำตลาด และทยอยส่งมอบรถให้กับลูกค้า จึงทำให้ยอดขายโตพุ่งขึ้นมากกว่า สี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานั่นเอง ด้านตลาดรถกระบะนั้นในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา Toyota Hilux Revo สามารถทำยอดขายได้ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คัน เพิ่มขึ้น สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คันเมื่อเทียบกับเดือนก่อน ทำให้ในเดือนตุลาคม Revo สามารถทำยอดขายแซงหน้า Isuzu D-Max ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งได้สำเร็จในรอบปี แต่ทว่ายอดขายสะสมรวมตลอด สิบ เดือนที่ผ่านมานั้น Isuzu D-Max ยังทิ้งห่าง Revo มากกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน คัน ซึ่งเป็นจำนวนที่คาดว่าจะทำให้ Isuzu D-Max สามารถคว้าแชมป์ยอดขายกลุ่มรถกระบะในเมืองไทยปีนี้ได้ไม่ยากเย็นอะไรมากนัก ส่วน สาม รุ่นที่น่าเป็นห่วงนั่นก็คือ เอ็ม จี Extender โดยในปีนี้ยอดขายลดลงไปกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ขณะที่ Mazda บี ที ห้าสิบ แม้จะอัดโปรโมชั่นในช่วงท้ายปี ทำให้ยอดขายขยับขึ้นมาถึงหลักร้อยคันต่อเดือนได้ แต่ยอดขายรวมในปีนี้ยังน่าเป็นห่วง โดยลดลงไปกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา และ Nissan Navara ที่มียอดขายลดลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปี และลดลงไปกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยทั้ง เอ็ม จี Extender และ Nissan Navara นั้น คาดว่าจะยังคงไม่ดีขึ้นจนกว่าจะมีการเปลี่ยนเจเนอเรชันใหม่ของตัวรถ สุดท้ายเป็นดาวเด่นของตลาดเมืองไทยในปีนี้ นั่นก็คือกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า บี อี วี โดยตลอด สิบ เดือนที่ผ่านมามียอดจดทะเบียนสะสมรวมแล้วทั้งสิ้น เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ คัน ซึ่งถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะอยู่ที่ราว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับยอดขายรถยนต์ทั้งหมดในตลาดเมืองไทย โดยมีน้องเหมียวไฟฟ้าอย่าง Ora Good Cat นำมาเป็นอันดับที่หนึ่ง ด้วยยอดจดทะเบียนรวม สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คัน ตามด้วย เอ็ม จี อี พี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คัน และ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Pure Electric ตามมาเป็นอันดับสาม ด้วยยอดจดทะเบียนรวม ห้าร้อยเก้าสิบห้า คัน และด้วยระยะเวลาอีก สอง เดือน คาดว่าตัวเลขยอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้า บี อี วี ในตลาดเมืองไทย จะทะลุ หนึ่งหมื่น คันอย่างแน่นอน จากปัจจัยด้านบวกในช่วงสิ้นปี ที่กำลังเดินหน้าเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่น และเข้าสู่เทศกาลการขายประจำปีอย่าง Motor Expo สองพันยี่สิบสอง โดยแต่ละค่ายเตรียมตัวเปิดรถยนต์รุ่นใหม่ รวมไปถึงแคมเปญเพื่อกระตุ้นการตัดสินใจของลูกค้าในการเลือกซื้อรถใหม่ง่ายขึ้น เพื่อนๆล่ะครับ มีใครเล็งรุ่นไหนไว้บ้าง จะไปทางรถยนต์ไฟฟ้าเลย หรือว่ายังเล็งรถน้ำมันรุ่นไหนอยู่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้อยากออกรถใหม่ และกำลังมองหารถมือสองที่ราคาถูก ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้เงินดาวน์ แนะนำที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล เรามีรถมือสองให้เลือกมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน ใครที่สนใจสามารถกรอกข้อมูลที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ